สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ adisornfamily นะครับผมนะฮะ เช้านี้เอากระบะมาครับ นี่ครับบรรยากาศ ไม่ได้มาครับ เพื่อนไม่สบาย
อยู่บ้านนี้ก็อยู่บ้านนู้น
อยู่นู่น อยู่ที่สกลครับผม ไม่ได้มาเลย นี่ ใช่ครับ เป็นแพ้ครับ ไปวันที่ไปศาล แพ้ เป็นผื่น เป็นผื่น ครับ โอ้โห แอดแอนตัดหญ้า เป็นไงพี่
คนละนิดจิตแจ่มใส
โอ้ สุดยอด เผลอแป๊บเดียวนะครับ แกตัดหญ้าเสร็จนะฮะ
ไม่ ใบมีดมันใหญ่ด้วย
อ๋อ จริงๆ ผมอยู่บ้านผมก็ชอบใบมีดใหญ่ตัดมันดี
ไม่ อันนี้ลุงถอดให้ใบมีดใหญ่ออกก่อนนะ
เออ
อันนี้ใบมีดที่สอง
อ๋อ
ที่จริงใบใหญ่มันนำ
ของผมเนี่ยก็ตัดเร็วนะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์มาเต็มนะเช้านี้นะฮะ ไล่ยุงนะ ไล่ยุง
ทำคลิปก่อน ทำคลิป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ควันขโมงโฉงเฉง
น้องวาสนาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ยูทูบเบอร์เราก็เดินทางหลั่งไหลกันเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย เอฟซี อุ้ย อดิศร
ครับผม สวัสดีครับ ฮะ นิกกี้
นะคะ
เห็นเมื่อกี้เล่นอะไร
ไปปุ๊บเราเห็นควันคอนเสิร์ตเลยทีเดียวนะคะ
ใครจะมาเปิดคอนเสิร์ตแถวนี้ ฮะ ป้าไทยบ้านถืออาวุธประจำกายแล้วตอนนี้ <laughs> ไปแล้ว อาวุธประจำกาย โอ้ เขาเรียกว่าไม้อย่างครับ
เรียกอะไรนะ
ตักน้ำ
กระบวยตักน้ำนะฮะ โอ้
เช็ดก่อนด้วยจ้าน้องๆ
นะ เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่มีไฟฟ้านะครับ
ที่ประทับ
กำลังกายก็คือกระบวยนะฮะ ใช้กระบวยในกำลังภายใน
กำลังภายใน
แสดงว่าเอ็กซ์ไซส์ตอนเช้า เอ้ยยะ เอ้ยยะ
เคยเห็นคนสวนเขาวิดซ้าย
เออ
ซ้ายวิดขวานะ
เนาะ
แล้วก็พายเรือไป
เออ
เอ้ยอย่า เอ้ยอย่า
เออ อันนี้รู้สึกว่าอยากจะออกกล้องจังเลย
เขาชอบ
เห็นกล้องอยู่ในนี่วิ่งใส่เลยนิกกี้นี่ โอ้โห
มากนักนะคะ
ฮะ
ขอแบ่งนั่งหน่อยนะ
ฝึกมา
จ๋า
ฝึกมากับลุงจิมหรือเปล่านี่ฮะ ฮะ
ขอนั่งหน่อยนะ ขอนั่งแบ่งนั่งหน่อยนะน้อง
โอ้ย
น้องกี้นะคะ อย่างหล่อนะ
เอาเก้าอี้ประจำตำแหน่งลุงจิมหายไปไหน อ๋อ โอ้ย ดูดูดู
มันไม่แก่แม่จะไปหว่านทำไม
ไม่ใช่ควันอะไรนะ
เอฟเฟกต์นะฮะ เอฟเฟกต์มาเต็มฮะพี่แอนตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไร
อ๋อ
เป็นการย่างหมูครับผม
เป็นการย่างหมูนะครับ
ย่างเนื้อ
ไม่ได้ก่อการร้ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
มีการก่อการร้าย
ไม่มีการก่อการร้าย
โอ้นี่พี่จันหอมนะ ดูแลช่วยแม่บ้านดูแลโต๊ะเก้าอี้เพราะว่าเผื่อคุณลุงมา
เนี่ยประทับตา
เออนิกกี้ขึ้นนอนเมื่อกี้
ประทับตาเราก็แบ่งแย่งนั่งกับน้อง
ครับ อืม
มาเช็ดหน่อย
ครับผมนะฮะนี่แหละครับเราอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนใหญ่ก็ช่วยเท่าที่ตัวเองช่วยได้นะ ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนทำนะ คือทุกคนแต่ละคนก็จะทำได้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะฮะผู้ชายก็ช่วยงานใหญ่หน่อย ผู้หญิงก็ช่วยตั้งแต่งานเล็กถึงงานใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนเนาะก็ร่วมแรงกันทำงาน
กันอย่างมีความสุขเราฉันพี่น้องกันนะ
นะครับ เราอยู่แบบนี้เราจะอยู่กันได้ยืดยาว เพราะว่าทุกคนมีหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับ ที่ตัวเองทำได้นะครับนะอ้าวมาแล้วนะฮะดูโอดูโอน่าจะไปดูที่หรือเปล่านะฮะไปดูที่แน่เลยนะฮะนะหรือจะเทปูนวันนี้หรือเปล่านะฮะโกโกวานะฮะที่จริงก็ไม่แพงมากเนาะก็เท่าที่ลุงจิมกับพี่แอนเทก็ตกประมาณ10,000นะฮะพี่ๆเนาะคร่าวๆใช่ทั้งแบบทั้งอะไร
ค่าปูนใช่ไหม
มันจะแพงกับไวเมดกับปูน แต่ว่าค่าช่างฟรีนะครับพูดง่ายคือหาได้ที่ไหน หาได้ที่นี่แหละนะฮะค่าช่างเนี่ยถ้าเป็นข้างนอกนี่เขาคิดเจ้าอย่างน้อยนายช่างนี่หัวละ500นะครับนะ อันนี้ช่างฟรีนะฮะ
แล้วก็ทั้งคืน
ทั้งคืนนะ ก็
เพราะว่าไม่แห้งเมื่อคืน
ใช่ใช่มันยังไม่แห้งผมเดินไปดูอยู่ ต้องดูสายๆนะครับนะ
มันแฉะนะคะ
มันแฉะนะฮะก็นี่แหละครับ หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะ นอกจากที่นี่นะครับนะช่างฟรีทำงานฟรีนะฮะทำคลิปเป็นค่าแรงนะฮะพี่พี่ FC นะฮะฉะนั้นดูคลิปให้พวกเราด้วย หัวหัวหัวนะฮะนะฮะฮะอือหือ
โอ้ช่างพงเป็นอะไร
โอ้ตีนโปตีนโปเลยนะผม
ช่างพงนะฮะ
บวมแล้วนะ FC
เลย
อืม
เริ่มบวมแล้ว แดงขึ้นแล้ว
นะแต่วันนี้ก็จะลุยอีก
ถ้าเป็นนักกีฬาก็บาดเจ็บนะฮะตอนนี้
เมื่อวานนี้โดนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไวเมดนะฮะ
ไวเมด
กัปตันต้องอ่านให้ใหม่ว่าเมื่อวานอ่านว่าอะไร
เออ
ไวเมดไม่ใช่ไวนะ
แบบนั้นนะ FC
ส่วนมากพอพิมพ์ด้วยคำพูดมันจะขึ้นไว
ไว
อืมแต่ช่างพงยืนยันว่าไว
วาย
ไว
อ่า
น่าอร่อยก็ไวน์
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาบอก
ที่
XYZ XYZ
XYZ
ของพี่แอนจะเอากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ก็เอาเหมือนลุงจิมเนี่ยแหละเพราะว่าความยาวความกว้างเราก็ขนาดนั้นแหละ
ครับ
เหมือนกันแหละ
เอาเท่าลุงจิม
แต่ว่าก็ถ้ามีงบ
ความหนา40เซนเหรอ
ฮะ โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก มีงบประมาณจำกัด
วันนี้ค่าแรงช่างเท่าไหร่ครับ
อะโอ้ก็จะมีค่าเครื่องดื่ม
คิด คิดเป็นค่าเครื่องดื่มก็ได้ครับ
ไวน์กี่ขวด
โจ้
ว้าย
กัปตัน
ว้ายแต่
โกไลท์เนาะ
ครับ
ผมก็จะเป็น
ผมเอาบูธมาแล้ววันนี้
บอกเอา
โอ้
เมื่อวานไม่เตรียมบูธมาเลยไม่กล้าลง
ช่างพงเห็นไหมหลังจากที่ช่างพงขึ้นแล้วคนที่เก็บงานคือคนนี้นะ ถ้าไม่ได้เขาไม่เสร็จนะ
หนู
เอาแล้ว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นวันนี้
เป็นพระเอกตอนจบ
นะ
เขาเป็นพระเอกตอนจบไง
ตอนที่ 10พอดี
เออ แสดงว่าเมื่อวานเป็นงานแล้ว
ครับ
นอนปวด
ก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่ครับ
แล้วเมื่อคืนนอนปวด
ช่างพงนอนปวด
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าบอกว่าโอ้ถ้าโดนนี่ปวดเลยทีเดียว
ปวดปวด
เมื่อวานนี้ก็จับทั้งระมัดระวังเลย
วันนี้ทำแผลหรือยังครับ ตอนเช้าทำแล้วเนาะ
มันแดงขึ้นมาด้านหลัง
โอ้
เมื่อคืนนี้บอก
ดูอาการนะครับ ต้องทำแผลตลอดเวลา
ไม่รู้ว่ามันเข้าลึกเท่าไหร่นะ
ต้องแย่ไม้วัดดู
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ
มันเข้าซอกเท้าช่างพงเลยนะครับ
งานเมื่อวานนะโดนบาเบดนะ
จนเป็นจุด
เรียกว่าทิ่มนิดนึ
จุดอ่อนของร่างกายนะ
นะแต่ก็ปวดเหมือนกันเลยทีเดียว FC
โอ้มันคมนะ
ใกล้หัวใจอยู่
โอ้ย
ช่างพงบอกใกล้หัวใจอยู่นะ FC เมื่อเช้ายังเดินไปถ่ายคลิปได้นะ
นี่
นะ
อัปเดตอาการล่าสุดช่างพงนะฮะนะ
เนอะ
ยัง
หน้าเกือบขาด
ยังไหวอยู่นะครับ ยังไหวอยู่
หน้าเกือบขาดก็ ยังไม่เป็นไรใจหัวใจ
นี่ไกลหัวใจนะฮะ
เป็นรอยเลยในแก้ม
เพราะหัวใจอยู่ที่กกอกอยู่กับลูกๆใครเลยไกลหัวใจ
ครับ หัวใจผมอยู่กับลูก
นี่
โดนมีดเสียบโดนมีดเสียบก็ไม่เป็นไร
จริงเหรอ
ครับเพราะว่าหัวใจไม่อยู่นี่
ลองไหม
จักกลัวแต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เอาแล้วงานนี้
ขอให้หายไวๆ
ให้ช่างพงหายเร็วนะฮะ
ขอให้ช่างพงหายไวๆเนาะเพราะว่า
ครับ
ครับ